สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DUO CH กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่กันในรายการสารานุกรมคนชอบหนังนะครับผมผมเนี่ย นะครับ วันเนี้ยเราจะมารีวิวหนัง Godzilla Vs Kong ครับซึ่งตัวผมอ่ะ ไปดูมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้วครับตั้งแต่วันแรกเลยครับวันแรกที่มันเข้ามารอบแรกด้วยฮะและผมพลาดนะครับโมเดล Godzilla ด้วยครับผมโคตรเสียดายเลยแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่ได้มาบ่น นะครับผมมารีวิวหนังครับรีวิวหนัง Godzilla ปะทะคองครับเอาตรงๆนะนี่จากความรู้สึกของผมล้วนๆครับที่เป็นแฟนเอ่อ Godzilla กับคองฮะเป็นแฟนทั้งสองตัวเลยครับแต่ชอบ Godzilla มากกว่าและผมเป็นทีม Godzilla ด้วยนะครับ นะฮะจากความรู้สึกของผมล้วนนะครับผมไม่มีทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวอย่างแน่นอนมั้ง นะเอาล่ะ เริ่มแรกเลยผมขอเข้าเนื้อหาเลยนะรีวิว Godzilla ปะทะคองเนี่ยแบบรีบๆนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบ หกนะครับวัน ที่หกนะครับไม่ได้อดดู Godzilla เอ่อ versus Kong รอบที่สองนะครับผมก็เลย อารมณ์เสียนะฮะวันนี้ก็อาจจะรีบทำคลิปนะครับรีบไปหน่อยก็คือแบบ อาจจะพูดเร็วและรีบจบคลิปนะครับเพราะงั้น นะ จะเกริ่นยาวก็ขี้เกียจเกริ่นแต่ตอนนี้ก็เกริ่นยาวแล้วอารมณ์เสียด้วย <laughs> โอเค เข้าเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าเนื้อหากันเลยนะ หนังเนี่ย เล่าไปในทางคองนะครับซะส่วนใหญ่เลยครับผมใครทีมคองเนี่ยพูดได้เลยว่าอาจจะถูกใจสิ่งนี้เอามากๆนะซึ่งผมเป็นทีม Godzilla ครับไปนั่งดูก็แบบเฮ้ย ถอนหายใจไปพางอะไรไปพางฮะแต่ มันเล่า นะครับเรื่องราวของคองเนี่ยออกมาเยอะก็เพราะว่าเดิมในจักรวาล Monsterverse เนี่ยคองเนี่ย เป็นตัวหลักและโผล่มาในหนังแค่เรื่องเดียว และ มีบทบาทน้อยมากไม่แปลกครับที่เขาจะเล่าคอง ออกมาในหนังเรื่องเนี้ยเยอะนะครับและไปทางคองซะส่วนใหญ่ไม่แปลกครับไม่แปลกแต่เขาเล่ารายละเอียดและลง detail และพูดถึงคองเนี่ยได้อย่างลงตัวและเป็นเรื่องราวนะครับที่เชื่อมโยงกันได้ดีเลยฮะใครดูเอ่อ Monsterverse ภาคก่อนๆไม่ว่าจะเป็น Kong Skull Island เอ่อ Godzilla ภาคก่อนๆคุณจะรู้เลยครับว่านี่เชื่อมโยงกันครับซึ่งผู้กำกับเนี่ยทำได้ดีมากนะไม่เปลี่ยนดีไซน์ไม่เปลี่ยนอะไรเนื้อเรื่องเชื่อมกันดีนะครับอดัมวิงการ์ดนี่คือเยี่ยมครับถือว่าทำเรื่องนี้ออกมาได้ดี สมใจ ที่รอคอย Godzilla versus Kong ครับ ผมบอกไปแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยวางบทได้อย่างลงตัวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้เรื่องการวางบทเนี่ย มันวางบทไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ Godzilla Kong ได้ลงตัวก็จริงแต่ เขาเนี่ยส่งบทให้ก็อดซิลล่าเนี่ยน้อยไปนิดนึงฮะน้อยไปนิดนึงเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะฮะกว่าจะโผล่มานี่ล่อไปหลายนาทีเลยล่อล่อดูคองไปแบบโอ้ดูคองไปเยอะเลยครับ ที่สำคัญคือส่งบทให้ฝ่ายมนุษย์เนี่ยกับ monster เนี่ยได้พอดีครับพอดีเลยฮะ พอดีจริงๆครับมันพอดีฮะก็แต่แค่ส่งของก็อสเนี่ยไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ <laughs> ก็บ่นไปแล้วนะว่าก็อสเนี่ยส่งให้ไม่ค่อยพอดีว่ะผมผมบ่นแค่เรื่องเนี้ย ผมเห็นก็อตในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะไม่บ่อยเท่าก็อดซิลล่าว่ะ เอ้ยไม่บ่อยเท่าคองไม่ใช่ก็อดซิลล่า <laughs> หมายถึงผมเห็นบทก็อตเนี่ยไม่บ่อยเท่าคองครับไม่บ่อยเท่าคองนะครับ ส่วนเรื่อง ซี จี เนี่ย ซี จี ไอ เนี่ยสมจริงครับสมจริงมากครับผมไม่มีอะไรที่ลอยเลยครับคือ ซี จี นี่คือแบบโอ้โหก็อด ซิลล่านี่โอ้โห ซี จี แบบ ฉากมันสว่างไง ซี จี คือแบบโอ้โหก็อดซิลล่าแม่งเท่มากนะครับเท่คองก็แบบโอ้โห มันไม่ใช่แค่ลิงธรรมดาเว้ยลิงแบบ เฮ้ยเขา นัก ซี จี detail design ลง detail และดีไซน์ของตัวละครคองออกมาได้แบบเออ มันคองใช่เป็นลิงแต่ มันเท่มันเท่ ยิ่งก็อดซิลล่านี่คือแบบเท่เท่แบบเท่บาดใจเลยครับบาดใจจริงๆฮะโดยเฉพาะยิ่ง ซี จี ไอ เวลาทำฉากฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นโอ้โห ผมนี่แบบ ตื่นเต้นผมนี่แบบเอามือจิกเบาะจิก ที่นั่งเลยครับอย่าทำตามนะมันไม่ดีผมไม่มีเล็บไงแต่แค่จิกเฉยๆครับมันไม่ขาดครับ คือแบบโอ้โหตื่นเต้นนะฮะ ซี จี ไอ มันสมจริงครับผมถูกใจมากครับผมคอมพิวเตอร์กราฟิกก็เช่นกันฮะพื้นหลังสวยมากสวยสุดๆฉากพื้นหลังไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์แสงสีเสียงโอ้โหและที่สำคัญเสียงโคตรดังดังจนหูผมเนี่ย เรียกได้ว่าแก้วหูผมเกือบแตกเลยครับใครจะดูหนังเรื่องนี้นะ โหแก้วหูคุณอาจแตกได้ครับผม นะฮะแม่ยิ่งดู iMac นี่ยิ่งยิ่งโหยิ่ง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ที่อื้อหือ ระบบปกติว่าเสียง ว่าแบบหูแตกแล้วนะไปดู iMac ไปดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ นี่โอ้ยตายแม่เจ้าน้ำตาไหลเสียงโคตรดังเลยนะฮะส่วนการเล่าเรื่องเนี่ยและการให้รายละเอียดระหว่างทางเนี่ยค่อนข้างพอใช้ได้ครับพอใช้ได้นะฮะพอใช้ได้นะหมายถึงฝั่ง Godzilla นะพอใช้ได้ครับเพราะว่ามันปูมาแล้วไงไอ้ตั้งแต่ Godzilla ปี สองพันสิบสี่ จนถึง King of the Monster เนี่ยมันปูมาแล้วครับไม่ต้องไปเล่าอะไรเยอะครับมันพอใช้ได้นะครับมันพอใช้ได้ฮะเล่า Godzilla ได้แบบพอใช้ได้ครับส่วนคองนี่ดีครับ มันเล่าดีมันปูดีโอเคผมเข้าใจฝั่งมนุษย์ก็ดีครับดีแต่ผมแค่ติฝั่งก๊อตครับผมติการเล่าก๊อตแล้วก็รายละเอียดระหว่างทางนิดนึง มันควรจะใส่ detail ไปเพิ่มนะถึงแม้ว่ามันจะปูมาแล้วนะผมถึงบอกไงว่ามันพอใช้ครับมันพอใช้แต่โดยรวม เยี่ยม เยี่ยมครับ ส่วนฉากแอคชั่นครับ มันโคตรโคตรจะมันสู้กันแบบโอ้โหเห็นผลชัดเจนครับ ไม่บอกนะฮะว่าใครชนะไปดูกันในโรงครับ นะฮะใครแพ้ใครชนะนี่คือแบบโอ้ นะ แต่เนื้อเรื่องบางฉาก นะครับ มันเดาง่ายนะครับ เดาง่าย เข้าใจแหละ มันเป็นหนัง monster ครับ เขาไม่อยากให้เราเดายากหรอกครับ ฮะ ไม่อยากให้เราให้เราเดายากครับ มันเดาง่ายฮะ ก็ดีครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็มี เรื่องเนี่ย เรื่องเนี่ย <coughs> จะมีความตึงนะครับ ตึง ตึงมากๆ ตึง แล้วก็มีมุกมานิดหน่อย มีตัดไปฝั่งมนุษย์บ้าง อะไรบ้าง ให้เราไม่ค่อยตึง นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนื้อเรื่องไปทางที่ค่อนข้างตึงครับ ตึงเลย เครียดเลยครับ เครียดครับ แต่ฉากแอคชั่นนี่ไม่เครียดเท่าไหร่ มีแต่ลุ้นครับ ลุ้นแบบโอ้ยใจเต้นตุ่มต่อมตุ่มต่อมเลยครับผม แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ย นะฮะ ผมรู้สึกอะฮะ ไอฉากสุดท้ายๆเนี่ย ไอฉากท้ายๆเนี่ย คือมีความคล้ายนะครับ กับหนัง นะครับ แบทแมน วี ซูเปอร์แมน อยู่นิดนึงนะครับผม ถ้าให้เปรียบนะ นะครับ คองคือแบทแมนครับ ก็อดคือซูเปอร์แมนนะ ส่วนไอเด็กที่อยู่กับที่สื่อสารกับคองได้เนี่ยคือวันเดอร์ครับ วันเดอร์วูแมนนะ ตัวห้ามนะ นั่นแหละครับ ผมรู้สึก เออ ใช่ว่ามันคล้ายเว้ย แต่ไอ นะ มันเข้าใจได้แหละว่ามันต้องทำแบบนี้เว้ย มันเดาง่ายฮะ แต่มันสนุก สนุกครับ สนุกและ พีคไปในทางที่ ไม่บอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> มันพีคอ่ะ แค่มันพีคอะครับ <coughs> คือใครแฟนหนังเนี่ยฮะ อาจจะไม่ถูกใจฉากนี้สักเท่าไหร่ แต่ สำหรับคนที่ เอ่อ ไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือ ไม่ใช่แฟนอาจจะถูกใจนะฮะ บางคนนะ บางคนอาจจะไม่ถูกใจแต่ส่วนใหญ่อะผมว่าถูกใจว่ะ ถูกใจครับผม แค่เราได้เห็นผลลัพธ์นะครับ ของการสู้กันของคองกับก๊อตเนี่ย ได้อย่างชัดเจนเนี่ย แค่นี้ก็พอใจแฟนๆแล้วเว้ย เรื่องอื่นคือไม่ ไม่ ไม่ติแล้วครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วครับ นะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วฮะ แค่นั้นแหละครับ ไม่ว่ามันจะเหมือน แบทแมน วี ซูเปอร์แมน แค่ไหน ขอแค่เรารู้ครับว่า คองกับก็อดซิลล่าใครชนะเนี่ย แค่นั้นเลยครับ แฟนๆไม่เอาอะไรแล้วเว้ย <laughs> ผมเห็นแบบในโรงก็ไม่เอาอะไรแล้วครับ แค่รู้ แค่นั้นก็พอแล้วครับ แต่ หลังจากรู้ผลเนี่ย โอ้โห ไอฉากต่อไปคือ โอ้ย ฟิน ฟิน ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แต่ขอบ่นอีกนิดนึงฮะ บทบาทฝั่งมนุษย์ก็ยังเยอะกว่าอยู่ดีนะครับ ส่วนโทนหนังเนี่ย สมชื่อผู้กำกับหนังครับ อาดัมวิงการ์ดครับ สยองขวัญฮะ สายสยองขวัญเลยครับ เล่าเรื่องได้ดีลงตัวฉากบางฉากนี่โทนไปทางระทึกขวัญนิดนึงนะฮะ ก็คือแบบ มีมืดมืดแบบเหมือนมีอะไรจะ jump scare อย่างนั้นอย่างนั้นอะแต่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ สุดท้ายไม่ใช่ครับผม และก็ เรื่องเนี่ย เรื่องเนี่ยนะครับ มี เอ่อ มุมมองแง่มุมที่ เออ เราไม่เคยเห็นฮะว่ายังไงเอออย่างนั้นแหละครับเราไม่เคยเห็นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองแง่มุมของมนุษย์ฝั่งทีมคองทีมก็อตหรือฝั่ง monster เองไม่ว่าจะเป็นคองไม่ว่าจะเป็นก็อตนะฮะมุมมองฝั่งมนุษย์แง่มุมทุกอย่างเราเห็นชัดครับเราเห็นชัดเลยเขาเล่าได้ดีนะครับดีเลยครับ ที่สำคัญฮะ ฉากแอคชั่นเนี่ย ยาวสมใจเลยครับผม เห็นกันชัดๆซัดกันนัวๆนะครับผมตื่นเต้นนะฮะ ถึงจะเออเล่าไปทางคองมากก็ตามเถอะนะครับแต่สนุกดีนะครับสนุกดีครับผมคะแนนครับ คะแนนที่ผมให้นะครับผมเป็นคนมาตรฐานสูงครับ แปดจุดเก้า เต็มสิบครับนี่คือคะแนนที่ผมให้ฮะ แปดจุดเก้า แปดจุดเก้า เต็มสิบครับนี่คือมาตรฐานสูงของผมนะฮะคือ แปดจุดเก้า เต็มสิบเว้ยไอ้ที่ผมหักเนี่ยไอ้หักไป หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย นะครับ ไม่บอกหรอกว่าหักตรงไหนแต่พูดตรงนี้ อ่ะบอกก็ได้ <laughs> พูดตรงนี้เลยนะครับผม หักตรงช่วงต้นๆกลางๆนะครับสลับฉากนะฮะไอช่วงเทลเอ่อไอช่วงเอ่อว่าไงเพลงเปิดคล้ายๆเพลงเปิดนะครับผม มันดูจนมึนนะครับมึนๆนะครับผมมึนมึนเลยครับและที่สำคัญคือ ใครดูภาคไทยดูไม่รู้เรื่องนะครับเสียงกบหมดเลยนะครับเสียงกบหมดเลยยิ่งดูซับไทยก็ไม่รู้เรื่องครับ เพราะซับไทยมันไม่มีภาคไงมันแบบบอกแค่ว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ตัวอักษรนู่นนี่นั่น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่าพากย์ไทยทำภาคออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับดีมากๆแต่ มันก็มึนอยู่ดีครับ มึนอยู่ดีมันมึนฮะ และเหตุผลที่หักครับเหตุผลที่หักอีก หนึ่ง อย่างนะครับนั่นก็คือ ตัวละคร เลนเซริซาวะครับผมหรือก็คือคนที่แสดงครับโองุริชุนครับโองุริชุนฮะเหมือนเอาเอาเขามาฆ่าครับคือโผล่มามันโผล่มาเยอะครับโผล่เอ่อฉากนึงเนี่ยโผล่มาหลายนาทีฮะอันนี้คือเยอะครับแต่ไม่ได้โผล่บ่อยครับและที่สำคัญคือเหมือนเอาเขามาฆ่านะครับแต่เล่นดีฮะเล่นดีฮะเล่นดีเล่นดีถึงจะมาแค่ยืนเฉยๆนู่นนี่นั่นแต่ท่าทางเขาค่อนข้างเล่นดีนะครับ เลยหักตรงนี้นะครับผมอันนี้ส่วนตัว <laughs> โมเมนต์ฝั่งก๊อตเนี่ยนะครับจะน้อยนะครับผมหักตรงนี้เหมือนกันนะอันนี้หักตรงนี้เหมือนกันครับเรื่องการ present ของภาคไทยเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่องฮะมันฟังไม่รู้เรื่องครับ นะมันฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ส่วนซับไทยเนี่ยอันนี้ไม่ขอพูด นะครับไม่ขอพูดไปดูกันเองนะฮะซับนี่คือดีครับแต่ภาคเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยมัน present ออกมาไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ present การพูดการเล่าเรื่อง present ตัวละครบางครั้งมันไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้เรื่องฮะก็เลยเออหักตรงนี้ด้วยเช่นกันครับ และที่สำคัญนะดูเหมือนตัวหนังเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยได้ลุ้นนะฮะทำให้ได้ลุ้นจริงๆครับว่าใครชนะในพิมหาศึกของสองไททัน ที่เป็นราชันนะผม ที่เดือดและมันสะเทือนโลกนะครับถ้าอยากรู้นะครับว่าใครชนะเนี่ยต้องไปดูนะครับดูกันเองเลยครับทั้งระบบ iMax โฟร์ ดี เอ็กซ์ หรือระบบปกตินะครับบอกเลยว่าเสียงมาเต็มภาพมาเต็มนะครับผมดูระบบปกติฮะเสียงภาพแสงนี่ ยังกระหึ่มอยู่ในใจในหัวผมเลยฮะเล่นเอาหูเกือบแตกเลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะไปดูด้วยนะถึงแม้ว่าจะผ่านวันฉายรอบแรกแล้วก็ตามนะฮะแต่คนก็ยังดูเยอะอยู่นะฮะแต่ที่สำคัญ นะครับยังเป็นกระแสดังไปทั่วโลกเลยนะฮะผมกับอภิมหาศึกของสองไททันที่เป็นไอคอนของ Monsterverse นะครับผม นะฮะไปดูกันด้วยนะครับขอให้ได้ดูฮะแค่นั้นแหละครับผมก็ไม่มีอะไรจะ ไม่มีอะไรจะบ่นเยอะแล้วฮะ ไปดูกันด้วยนะฮะ Godzilla versus Kong นะครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมเนี่ยจะตัดวันนี้เลยนะฮะแล้วก็อาจจะลงวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะฮะอย่างอย่างเร็วคือวันนี้ครับอย่างช้าคือพรุ่งนี้ครับ นะฮะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะเพื่อไม่ให้คุณได้พลาดรายการ การรีวิวหนังหรือการวิเคราะห์หนังนะครับผมของผมนั่นเองนะฮะแล้วเจอกันครับ
Yeah. Come on.
อ่ะอ่ะลืมลืมผมลืมนะฮะลืมพูดเรื่องของ เนื้อเรื่องฝั่งมนุษย์นะครับผมฝั่งมนุษย์นั่นก็คือฝั่งของคองนะฮะโดยเฉพาะการเล่าเรื่องนะผม ของตัวน้องเจียเองครับเนี่ยเล่าออกมาได้ดีมากครับผมและเป็นจุดสำคัญของเรื่องมากๆฮะ และบทบาทของคนที่อยู่กับคองเนี่ยต้องยอมรับยอมรับเลยฮะว่าดีมากๆครับอีกอย่างคือหนังเรื่องไหนเนี่ยถ้าเล่าเนื้อเรื่องของตัวละครได้ไม่ดีนะครับหรือเล่าเรื่องของฝ่าย เอ่อ นั้นๆเนี่ยไม่ดีนะฮะมันจะทำให้หนังเนี่ยลดความสนุกลงไปครับ และก็ ตรงที่หักคะแนนฮะมีเหตุผลหนึ่งคือบางฉากเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้มันเกะกะครับผมผมเลยหักตรงนี้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะครับผมซื้อหลายฉากเอามากๆฮะมีไม่ซื้อแค่ฉากมนุษย์ฝั่งก๊อดนะครับบางฉากครับผม นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมขอพูดเพิ่มเติมฮะก็ขอขอบคุณนะที่ฟังจนจบนะครับผมสำหรับนี้ไปก่อนฮะเพิ่มเติมแค่นี้แหละบายครับ
Yeah. Come on.
I've been more than ready, prepping heavy for this day to come. Bet that if you let me keep it steady, you gon' know who won. I don't take it easy, nothing easy, except for giving up. I don't do no way except these weights that I've been lifting up. Got no fear in my body, no, I don't need nobody. I know everything that got me, and so now nothing can stop me.